เวลาพูดถึงสามก๊กภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรครับ การรบพุ่งอันดุเดือด วีรบุรุษผู้กล้าหาญกลศึกอันแยบยลใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าเบื้องหลังภาพเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรที่ล้ำค่ากว่านั้นซ่อนอยู่ มันคือพิมพ์เขียวด้านการบริหารจัดการชั้นยอดที่ผู้นำยุคนี้ยังเอาไปปรับใช้ได้สบายๆเลยล่ะครับ วันนี้แหละเราจะมาถอดรหัสบทเรียนอมตะเหล่านั้นกัน เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือเราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องสามก๊กแบบเดิมๆนะครับ แต่เราจะลองมองข้ามฉากการรบ การชิงไหวชิงพริบที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วเจาะลึกลงไปให้ถึงแก่นของมัน ซึ่งก็คือพิมพ์เขียวทางกลยุทธ์ที่มันซ่อนอยู่นี่แหละครับ ใช่เลยครับ ทางซ้ายคือภาพจำที่เราคุ้นเคยกันดี การต่อสู้ การหักหลัง วีรบุรุษที่น่าจดจำ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้อยู่ทางขวาครับ มันคือเรื่องของการบริหารคน การสร้างพันธมิตร และการวางวิสัยทัศน์ พูดง่ายๆก็คือ นี่แหละครับ คือสนามรบที่แท้จริงของผู้นำ ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตาม ลองคิดเล่น ๆ ดูนะครับ ว่าถ้าขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดจากยุคนั้น มันไม่ใช่ม้าเซ็กเทา ไม่ใช่กระบี่หรือง้าว แต่กลับเป็นพิมพ์เขียวทางการบริหารจัดการ ที่เราหยิบมาใช้แก้ปัญหาในที่ทำงานของเราได้ในวันนี้ มันจะน่าสนใจขนาดไหน แล้วเราจะถอดรหัสเรื่องพวกนี้ยังไงให้เป็นระบบหลัก เราจะยืมเครื่องมือของสุดยอดกุนซือในตำนานมาใช้กันครับ นั่นก็คือแนวคิดที่เรียกว่า แผนผังแปดทิศ หรือปาเจิ้นถูนั่นเอง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คนเก่งๆ อย่างขงเบ้งเนี่ย เขาไม่ได้ชนะด้วยทริคหรืออุบายฉาบฉวยนะ แต่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา มันคือการวางระบบที่มองทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ครับ ใช่ครับ ป่าเจิ้นถูที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือค่ายกลในตำนานของขงเบ้ง แต่หัวใจของมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือวิธีคิดที่มองว่าสนามรบ ไม่ว่าจะรบจริง หรือรบกันในเชิงธุรกิจ มันไม่ใช่แค่การชนกันตรงๆ แต่มันเป็นเหมือนระบบนิเวศนะครับ ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ขยับตรงนี้ก็สะเทือนไปถึงตรงนู้นเสมอ พอเราเอาแนวคิดนั้นมาถอดรหัสให้เข้ากับโลกธุรกิจยุคใหม่ มันก็จะออกมาเป็น framework สี่แกนหลักนี่แหละครับ เริ่มจาก Manpower หรือการบริหารคน การจัดทัพของเรา ต่อด้วย Intelligence and Innovation ก็คือข้อมูลข่าวกรอง การอ่านตลาด แล้วก็มี Branding การสร้างชื่อเสียง ภาพลักษณ์ให้คนเชื่อมั่น และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Logistics หรือระบบหลังบ้านที่คอย support ทุกอย่างให้มันเดินไปข้างหน้าได้ ทั้ง สี่ อย่างนี้สำคัญหมดนะครับ แต่วันนี้เราจะขอเจาะลึก สอง เสาหลักที่ถือว่าเป็นหัวใจของการสร้างอาณาจักรเลย นั่นก็คือเรื่องของคนกับพันธมิตรครับ โอเค มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกที่สำคัญที่สุดเลย เรื่องของคนครับ และถ้าจะพูดเรื่องการบริหารคนในสามก๊กก็คงไม่มีใครน่าเปรียบเทียบไปกว่าคู่ปรับตลอดกาลอย่างโจโฉกับเล่าปี่อีกแล้ว แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวของโจโฉก็บอกตัวตนของเขาได้หมดเลยครับ ทำงานใหญ่ได้ นับว่าสามารถเหนือใคร ใช้คนทำงานใหญ่ได้ นับว่าเหนือคน โอ้โห ชัดเจนมาก นี่คือผู้นำสายปฏิบัตินิยมตัวจริงเลย คือเน้นผลงาน เน้นความสามารถไม่สนเรื่องอื่น พอมาดูในตารางนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ โจโฉนี่คือสไตล์ merit base ของแท้เลย ใครเก่ง ใครทำผลงานได้ เอาตำแหน่ง เอาเงินรางวัลไปเลย ซึ่งก็คือแนวทางขององค์กรสมัยใหม่หลาย ๆ ที่ที่เน้น performance ส่วนเล่าปี่นี่มาคนละทางเลยครับ เขาจะเน้นเรื่องคุณธรรม ความภักดี สร้าง culture ที่แข็งแกร่ง คือใช้ความเชื่อใจเป็นเครื่องมือซื้อใจคน ซึ่งมันสร้าง loyalty ในแบบที่เงินก็ซื้อไม่ได้ ใช่เลยครับ กลยุทธ์ของเล่าปี่นี่มันต่างกันคนละขั้วเลย เขาไม่ได้ใช้เงินหรือตำแหน่งมาล่อใจ แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า purpose หรือเป้าหมายร่วมกันมาเป็นตัวนำ พอทำแบบนี้ได้ปุ๊บ ความภักดีที่เกิดขึ้น มันเลยกลายเป็นสินทรัพย์ทางกลยุทธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ลองคิดดูสิครับว่ามันทรงพลังขนาดไหน ถึงทำให้คนระดับขงเบ้ง กวนอู หรือเตียวหุยยอมตายแทนได้ พอเรามีทีมที่ดีแล้ว step ต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการมองไปข้างหน้า การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการรู้จักสร้างพันธมิตรครับ และถ้าจะพูดถึงการวาง vision ที่เป็นตำนานที่สุดในสามก๊กก็ต้องนี่เลยครับ แผนหลงจง มันคือ master plan ที่ขงเบ้งร่างขึ้นมาให้เล่าปี่ ลองนึกภาพตามนะครับ จากคนที่มีแค่ตัวกับหัวใจ ต้องระหนระเหินไปทั่ว แผนนี้แหละครับ ที่บอก step by step เลยว่าจะสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้ยังไง แต่รู้ไหมครับว่าหัวใจของแผนหลงจงจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแผนที่ต้องทำตามเป๊ะๆนะ แต่มันคือกระบวนการวางแผนที่อยู่เบื้องหลังต่างหาก ซึ่งมันน่าทึ่งมากที่แนวคิดนี้มันข้ามกาลเวลามาจนถึงยุคปัจจุบันเลย เหมือนที่ไอเซนฮาวเวอร์เคยพูดไว้เป๊ะๆเลยครับว่า แผนน่ะมันอาจจะใช้ไม่ได้จริงหรอก แต่การวางแผนน่ะโคตรจำเป็น คือมันคือการมีดาวเหนือ มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ระหว่างทางก็ต้องพร้อมที่จะยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วถ้าจะพูดถึงพลังของพันธมิตร ไม่มีเคสไหนจะดีไปกว่าศึกผาแดงอีกแล้วครับ ลองมองภาพตามนะครับ โจโฉก็เหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเจ้าตลาด มีทรัพยากรเหนือกว่าทุกด้าน ส่วนเล่าปี่กับซุนกวนก็เหมือนกับสตาร์ทอัพสองเจ้าที่ต้องมาร่วมมือกัน ผลลัพธ์ก็คือการจอยเวนเจอร์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ สามารถล้มยักษ์ใหญ่ลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ บทเรียนที่ถอดออกมาสำหรับโลกธุรกิจปัจจุบันเนี่ยชัดมากๆ ข้อแรกเลยคือ เราต้องสร้าง network ไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ต้องการ เหมือนสะสม connection ไว้ก่อน แล้วเวลาจะจับมือกับใครเนี่ยต้องสร้างบนความไว้ใจ และเป้าหมายที่มองไปในทางเดียวกัน บางทีก็ต้องลองมองหา partner ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนด้วยซ้ำเพราะต้องจำไว้เสมอเลยครับว่า พันธมิตรที่คบกันแค่เพราะผลประโยชน์ระยะสั้นๆเนี่ยพอเจอวิกฤตเมื่อไหร่เดี๋ยวก็วงแตก โอเคครับ พอเราได้บทเรียนทั้งเรื่องคน เรื่องวิสัยทัศน์และพันธมิตรแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วผู้นำในยุคนี้ล่ะ ควรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน คือต้องยอมรับนะครับว่าโลกทุกวันนี้มันซับซ้อนมาก มีทั้งความผันผวนไม่แน่นอน ซับซ้อนคลุมเครือ ที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า VUCA World เนี่ยแหละ ซึ่งในโลกแบบนี้การที่เราจะยึดติดกับต้นแบบผู้นำแค่แบบใดแบบหนึ่ง บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนครับ ภาพนี้มันสรุปได้ดีมากเลยครับ ผู้นำในยุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ มันคือส่วนผสม คือเราต้องหยิบเอาความเก่งของแต่ละคนมารวมกัน ต้องมีสายตาที่เฉียบคมด้านยุทธศาสตร์แบบโจโฉ ต้องมีคุณธรรมที่ใช้ซื้อใจคนได้แบบเล่าปี่ และที่สำคัญคือต้องมีความยืดหยุ่น รู้จักปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีเหมือนซุนกวน และสุดท้ายไม่ว่ากลยุทธ์จะล้ำเลิศแค่ไหนคำสอนที่เล่าปี่ทิ้งไว้ให้ลูกชายก่อนตายนี่แหละครับ ที่ยังคงเป็นสัจธรรมเสมอ อย่าเห็นว่าเป็นเพียงความดีเล็กน้อย จึงได้ละเลย ด้วยคุณธรรมอันประเสริฐเท่านั้น จึงจะชนะใจผู้คนทั้งปวง สุดท้ายแล้วแก่นกลางของความเป็นผู้นำที่ยั่งยืนจริง ๆ มันก็คือเรื่องของคุณธรรมนี่เอง ดังนั้นเป้าหมายของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ไม่ใช่การบอกให้เราไปเป็นโจโฉหรือเป็นเล่าปี่นะครับ แต่คือการหยิบเอาบทเรียนของพวกเขามาเป็นเหมือนกระจก เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้ส่องสะท้อน และพัฒนาสไตล์ความเป็นผู้นำของตัวเราเองให้ดีขึ้น และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้กลับไปคิดกันก็คือ ในอาณาจักรของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นทีมแผนกหรือบริษัทหมากตัวต่อไปที่กำลังจะเดินคืออะไรครับ